สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาฉีดวัคซีนค่ะ โอ้ย ตื่นเต้นหลายๆตอนนี้นะ <laughs> แต่ข้างในเขาคงแบบไม่เยอะถ่ายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเว้าให้ฟังว่าเป็นได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาเฮาเฮาไปข้างในก่อนค่ะ โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นจักยามเข็มจักยาม <laughs> เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ แป๊บเดียวเอง เข้าไปแป๊บเดียวแล้วก็ ฉีดแล้วก็มามานั่งรอสิบห้านาที รอดูอาการสิบห้านาทีค่ะ เขาจะมีนาฬิกาให้ <laughs> สิบห้านาที ติ๊กตอก ติ๊กตอก พอสิบห้านาทีแล้วเอานาฬิกาไปคืน ถ้าไม่เป็นไรก็กลับบ้านได้ค่ะ นี่คือนาฬิกาค่ะ อ๋อ ฝนตกค่ะ ฝนตกแทบทุกวันเลยตอนนี้ ฝนตกแทบทุกวันเลย โอ้ย ตื่นเต้นหลายๆพ่อแม่พี่น้อง อันลืมเว้าเสียงในคลิปเนาะ ตื่นเต้นหลายๆ โอ้ย ตอนนี้ ตอนนี้ไข้แน่แล้วค่ะ อันตอนที่อันทา ทาฉีดนะ โอ้ย ตื่นเต้นสุดๆค่ะ ตอนนี้มาทา นั่งท่าเบิ่งอาการสิบห้านาทีค่ะ ก่อนกลับเฮือน คันมีเป็นเพนเลยกะมื้อเฮือนได้เลย ผ้าฉีดของ Moderna ค่ะ เป็นวัคซีนของ Moderna ถ้าเป็นเด็ก ลูกชายจะ ลูก ลูกชายอายุสิบหก ลูกชายฉีด เอ่อ ไฟเซอร์ค่ะ ลูกชายฉีดไฟเซอร์ พากับสามีฉีด Moderna ค่ะ เจอจริงมี ไม่ยาฉีดเลยค่ะ ย่าน ยามันเกิดเอฟเฟกต์ฮันนี่ค่ะ แต่ทีนี้ว่า อ่า สามีมาฉีดก่อนละ แล้วว่ามันมีเป็นเพลเลย แค่ แค่เพลียนิดหน่อยค่ะ กลับไปถึงบ้านแล้วจะ ง่วงนอนนิดหน่อยแค่นั้นเองไม่เป็นไรเลยค่ะ อันนี้หมายถึงเข็มแรกนะคะ เข็มต่อไปเป็นยังไงไม่รู้ค่ะ แต่ว่า แต่พาเนี่ยจะเป็นยังไงไม่รู้ค่ะ <laughs> เพราะร่างกายแต่ละคนมันไม่คือกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งตอนต่อไปค่ะว่าละเป็นอะไร โอ้ย ฝนตกหลายๆ โซนผ้ากระทั่งพุ่นนะคะ ทั้งอันหมอกขาวๆพุ่นนะ โซนผ้าอยู่เมืองนั้นละค่ะ ไปโซนไม่ได้เลย ลมพายุก็เฮาค่ะ โซนสงสัยมุนอุยปุยแล้วตอนนี้ ลมพายุเฮาสู้ฤทธิ์ค่ะ แล้วฝนก็ตกแทบทุกมื้อเลยค่ะ อืม ตื่นเต้นหลายๆ <laughs> แต่ตอนนี้ดีแล้วค่ะ หายตื่นเต้นได้แล้ว ตอนนี้ก็ท่าเวลาให้มันเซาดัง ตื่นเต้นสุดๆตอนที่ทาอันทาซีดนะ ตอนนี้ซีดแล้วเรียบร้อย ไม่ได้ทาหึงเลยแป๊บเดียวฟับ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  ซีดกะมือเบาเบาไม่เจ็บเลย มันก็ ปกติเนาะจึกแรกมันก็มีความรู้สึกแน่ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นคือตอนนี้มานั่งท่า นั่งท่าอาการสิบห้านาที เขามีนาฬิกาให้พร้อม ไหลติ๊ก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  <laughs> สิบนาทีแล้วค่ะ ถ้าสิบห้านาทีคันไม่เป็นเพลกะ มือฮืน คันเป็นเพลกะ ไปโรงพยาบาลต่อ โรงพยาบาลกะอยู่ข้างหลังนี่ค่ะน่ะ โรงพยาบาลใหญ่ สะดวกสบายค่ะ แต่อาการไม่ ไม่ ไม่เป็นเพลเลยค่ะ ไม่เป็นเพลเลย ณ ตอนนี้ไม่เป็นเพลเลย สบายดีค่ะ มี มีเจ็บ มีปวด มีเพลเลย รู้สึก รู้สึกธรรมดา ธรรมดาเลยค่ะ ตอนนี้ก็ท่าสิบห้านาที อยู่ดีมีแห้งเด้อ รักษาตัวดีๆ แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่รอดปลอดภัยเด้อ เธอเราได้กลับบ้านแล้วค่ะ โอ้ยดีหลายๆค่ะละสิบห้านาทีแล้วค่ะ ฝนก็หยุดตกแล้วค่ะ เมื่อกี้ฝนตกแห้งหลายๆ พอเลยได้มือเฮือนนะคะ อ้า เรียบร้อยค่ะ มือเฮือนค่ะ มือเฮือน ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วเรียบร้อยเป็นไง ก็โคตรว่าดียังวะ ฝนก็หยุดตกพอดี เป็นเจอขนาดฝนตกแห้งๆเมื่อกี้นี่ ฝนตกแห้งๆ ประมาณยี่สิบนาทีเลยค่ะ พอเสร็จแล้วเรียบร้อย ฝนก็หยุดตกเลยค่ะ อันนี้เป็นโรงพยาบาลใหญ่ค่ะ โรงพยาบาลของรัฐ โรงพยาบาลใหญ่ อันนี้มองศูนย์โควิด จัดขึ้นโดยเฉพาะค่ะ ในศูนย์โควิด ที่ไปฉีดวัคซีนค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีเจ็บมีปวดมีเผลอเลยค่ะ รวดเร็วสะดวกสบาย กะทา ฉีดเสร็จแล้วก็ทาสิบห้านาทีค่ะ โอ้ย อันอันอันตอนก้อนละฉีดนี่ค่ะ ตื่นเต้นยังว่าอู้ย จักตื่นเต้นจักยานเข็ม จักยานเข็มยานผลข้างเคียงยาน <laughs> ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นหลายๆ แต่ว่าตอนนี้กะไม่เป็นเผลอเลยค่ะไม่เจ็บไม่ปวดไม่เผลอ ตอนนี้กะเมื่อเฮือนแล้วค่ะ นั่งรถขึ้นรถทำนี่ค่ะ นั่งรถประมาณ สามนาทีค่ะฮอตเทิร์น สะดวกสบายค่ะไม่ต้องท่าหึง คนก็หลายค่ะแต่ว่า เขาเอ็ดไว้ค่ะ รถกับมาท่าแล้วเรียบร้อย รถล่าง <laughs> นั่งรถล่างมือค่ะ ประมาณสามนาทีค่ะฮอตเทิร์น นี่รถล่างรุ่นใหม่ค่ะ รุ่นใหม่ป้ายแดง นี่รถใหม่ค่ะ ทำรุ่นใหม่มีมองอันซัดแบตพร้อมค่ะ อันนี้รถล่างรุ่นล่าสุดค่ะ มีมองซัดแบตพร้อม โชคดีอะไร ฉีด วัคซีนแล้ว ฟ้าแจ้งจังปังเลยป่ะเนี่ยเมื่อกี้ฝนตกแห้งแห้ง ตอนนี้ฟ้าแจ้งเลยค่ะแดดออกพร้อม ฝนตกอย่างแห้งเลยเกือบยี่สิบนาทีค่ะ ฉีดแล้วค่ะ หยุดเลยค่ะ ดีเลยค่ะ นั่งรถฮอเทิร์นประมาณสามนาทีค่ะ ตอนนี้ไปซื้อ ไปซื้ออันนั้นค่ะ ไปซื้อสมุดเอ่อ สมุดเอ่อการฉีดวัคซีนค่ะสมุดฉีดวัคซีนเขาละมีอัน สติกเกอร์แปะเซอร์เฮอค่ะว่าคุณฉีดวัคซีนมาแล้วเอาไว้สำหรับเดินทางค่ะ ฮอดแล้วค่ะ ต้องซื้อที่ร้านขายยาค่ะหกประมาณหกสิบบาทค่ะ ฮอดเทิร์นแล้วเรียบร้อยค่ะ มีสมกับยาเลยค่ะ ไม่ได้เพลอเลยค่ะท่ากัดเร็วๆ คนท่ากันหลายค่ะ แต่ว่านั่งท่าแป๊บเดียวค่ะ เขาประสานงานกันได้ดีหลายๆค่ะ เป็นระบบหลายๆค่ะ อันนี้คือสมุด เอ่อ สมุดวัคซีนค่ะ ที่เราละติดเอ่อสติกเกอร์เอ่อสำหรับว่าเราฉีดแล้วนะคะ เอาไว้เวลาเราเดินทางค่ะ อันนี้ อันนี้พายังไม่เคยมีค่ะ พาต้องไปซื้อค่ะ เล่มนี้สามฟรังค่ะสามฟรังค่ะสามสิบบาทบ้านเฮาค่ะ โอ้ยก่อนฉีดตอนนั่งท่านั่งท่าอันฉีดนะตื่นเต้นเกือบเป็นตายกับพ่อแม่พี่น้องเกือบตายก่อนได้ฉีดยาค่ะ <laughs> ย่านหลายๆค่ะแบบย่านหนึ่งย่านเข็มสองก็ย่านเนินเอฟเฟกต์ฮันนี่นะคะ แต่ก็ผ่านไปสิบห้านาทีก็ไม่เป็นเพราะตอนนี้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็ไปซื้อของมาพร้อม สะดวกสบายค่ะไม่เป็นผลเลยค่ะ มีเจ็บมีปวดไม่เผลอเลย มีสมกับยานค่ะ เกิดเกิดเป็นตายก้อนก้อนซีนะคะยานแหงอันนี้คือหนังหนังสืออันวัคซีนค่ะ นี่พาไปซื้อมาสามฟรังค่ะพ่อแม่พี่น้องเก้าสิบบาทบ้านเฮาค่ะ ขอบคุณหลายๆกับพ่อแม่พี่น้องที่มาฉีดยานำกันค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ ไปซีดโลดได้เลยค่ะ ที่พาซีดเป็นของ Moderna ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไปซีดโลดเด้อมีเจ็บมีปวดมีเปลือเลยค่ะ สามีก็ไปซีดมาแล้ว ซีดมาเป็นอาทิตย์แล้วก็ไม่เป็นเพลเลยค่ะ แค่มื้อแรกที่เรารู้สึกว่าเราจะนอนเท่านั้น นอนแป๊บนึงตื่นมากะปกติค่ะ ไม่ได้เผลอเลย สะดวกสบาย ไปซีดให้มันแล้วมันถูค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นแหงตื่นเต้นแหง